เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ปี 04 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลยทีเดียว สภาพดีสมบูรณ์มากๆครับ Jazz GD สดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับคันนี้ สามารถผ่อนได้เดือนละ 4,700 บาท 36 งวดเท่านั้นเอง 3 ปีนั่นเองครับ รถยังสวยสภาพดีมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ คันนี้เครื่อง 1.5 เบนซินครับ ไม่เคยแก๊สสดๆเลย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสวย เบาะผ้าเดิม แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า สภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ ประตูระบบเซ็นทรัลล็อก ซีดีเดิมโรงงาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ เบาะพับได้ พับเรียบปรับนอนได้ครับ คุ้มๆครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ราคาเต็มอยู่ที่ 145,000 บาทครับ ดาวน์ที่ 35,000 ผ่อน 4,700 บาท 36 งวด รายละเอียดต่างๆก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ